ทดสอบ ผมแนะนำอย่างนี้ดีกว่านะครับ ให้เราไปทำในไอ้ตัวเนี้ยใน Microsoft Word นะครับ จะง่ายกว่าอย่างนี้นะ คือเราเปิด Microsoft Word ขึ้นมาเนี่ยนะ แล้วเราก็สร้างภาพของเราเนี่ยไอ้ที่มันเป็นอย่างเช่นผมจะไปเอาไอ้ตัวไอคอนใช่ไหมที่มันเป็นรูป จากในเว็บไซต์เนี่ยนะครับแป๊บหนึ่งนะฮะ อย่างเช่นไปเอาตัว เราจะทำลิงก์อะไรเราก็ไปเอาภาพนั้นมาทำให้มันเหมือนเป็นปุ่มอะฮะเช่นไอตัว อะไรนะ AMSS ใช่ไหม AMSS ที่เราต้องการจะ ให้มันลิงก์ไปหาใช่ไหมโอเค ผมก็จะลองไปหา ตัวไอคอนนี้นะครับ มันมีไหมเนี่ยลองดูนะ อย่างเช่นอ่ะผมเอาไอตัวนี้ละกันเป็นไอคอนนะเดี๋ยว อันนี้ก็ได้ แต่ว่าอันนี้มันเป็นของที่อื่นนะ แป๊บหนึ่งเอาไหนดีวะเอานี้ละกันเป็นเหลืองๆเนี่ยนะ เป็นตัวอย่างนะครับ เป็นตัวอย่างเฉยเนี่ยเราอาจจะไปทำภาพที่มันสวยกว่านี้ก็ได้ โอเค บันทึกรูปภาพเป็นนะครับ แล้วเราก็เอาไป บันทึกเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็มาในนี้นะครับ แล้วเราก็อันนี้ Microsoft Word นะอันนี้ขอย้ำคือ Microsoft Word นะครับ แล้วเราก็ insert ภาพลงไป ภาพที่เป็นไอตัวปุ่มที่เราต้องการเนี่ยอาจจะเล็กๆใหญ่ๆแล้วแต่เรานะ อันนี้ก็คือจัดให้สวยงามใน Microsoft ไปเลยนะครับ หน้าเดียวจะมีลิงก์อะไรต่างๆ นานาเราใส่ไปให้หมดเลยนะ หลายๆอย่างเนี่ยนี่ อ่ะคราวนี้เวลาที่เราเอาลิงก์มาใช้เนี่ย เราก็ไปเปิดเว็บไซต์ก่อนเนาะ ไปเปิดเว็บไซต์ก่อนนะ อย่างเช่น ของเขตหนึ่งเนี่ย ไอตัว AMSS ระบบ AMSS อย่างเช่นอันนี้ลิงก์ของเขตหนึ่งนะ เราก็ไป Copy ลิงก์เข้ามานะครับ ข้างบนคัดลอกให้ครบนะฮะ ทุกอักขระที่มันมีอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็กลับไปที่ Microsoft ของเราตรงนี้นะ แล้วเราก็คลิกขวานะครับ คลิกขวา เสร็จแล้วเนี่ยมันจะมี คำสั่งว่า Hyperlink ตรงนี้นะ Hyperlink เราก็เลือก Hyperlink แล้วเราก็เอาลิงก์มาแปะตรงนี้นะครับ paste ลงไป แล้วก็โอเคครับ เท่านี้เองนะฮะ เช่นเดียวกันถ้าเราทำกับไอ้ปุ่มอื่นๆเนี่ย ก็คือว่าเราสามารถที่จะใส่ได้หลาย ๆ ปุ่มนะครับแล้วแต่แล้วก็ไปเอาลิงก์มาใส่อย่างที่ผมทำให้เมื่อกี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ไป save as นะครับ save as file นะครับ แต่ว่าตอนที่ save as file เนี่ย ให้เราเลือกเป็น PDF ไฟล์นะครับ PDF ไฟล์ เพราะว่าคุณสมบัติของ PDF เนี่ยมันจะฝังลิงก์ได้นะครับ มันจะสามารถเปิดลิงก์ที่เราฝังเข้าไปได้ ให้เราเลือกเป็นประเภท PDF นะครับ แล้วเราก็ตั้งชื่อไฟล์อะไรของเราก็แล้วแต่ตั้งไปนะครับ โอเค อย่างเช่นผมตั้งเป็นลิงก์2อะไรอย่างนี้นะ โอเค เราก็จะได้ไฟล์ PDF มาตัวหนึ่งนะ เป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะ เวลาเราเอาเมาส์ไปวางเนี่ย มันจะมีเครื่องหมายลิงก์เห็นไหมครับ มันจะคลิกไปหาลิงก์ได้ มันเป็นแบบนี้นะ คราวนี้ อันนี้ง่ายแล้ว คราวนี้เราก็เอาไอ้ไฟล์ PDF เนี่ย ไปใส่ไว้ในGoogle Drive ของเรานะครับไปใส่ไว้ใน Drive ของเรานะครับ แป๊บหนึ่งโอเคเนี่ย เอาไปใส่ในไดรฟ์ของเรานะครับเราก็ลากไอ้ไฟล์ตัวนี้ไปใส่ในไดรฟ์ของเรานะครับ แล้วคราวนี้เราก็ทำกระบวนการเหมือนเดิมเลยก็คือแทนที่จะใส่อะไรยุ่งยากเราก็ใส่เป็น PDF นั่นแหละครับเลือกไฟล์ก่อนนะ3ปุ่มเล็กๆตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ไปกำหนดคุณสมบัติให้มันเป็นอะไรครับให้มันสามารถที่จะแชร์ไปหาผู้อื่นได้นะครับเลือกเป็น ทุกคนที่มีลิงก์นะครับทุกคนที่มีลิงก์เสร็จแล้วเราก็คัดลอกนะครับคัดลอกเสร็จตรงนี้นะครับ แล้วเราก็กลับไปที่แพลตฟอร์มของเรานะครับแพลตฟอร์มของเราคราวนี้จะง่ายแหละนะครับเรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่ายแหละ โอเคไปที่ตัวแพลตฟอร์มนะครับแป๊บหนึ่งผมอยู่ตรงไหนโอเคตรงนี้เดี๋ยวผมปิดอย่างอื่นกันนะเยอะเกินนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับผมก็จะเอาลิงก์เนี่ยมาใส่นะครับประเภทเป็นไฟล์นะครับก็คือเป็น PDF Google Drive ตรงนี้นะครับแล้วเราก็จะไปเข้าไปในเครื่องมือของเขาตรงนี้นะครับแล้วเราก็เอาลิงก์ที่เราคัดลอกเมื่อกี้วางลงไปแล้วก็กดแสดงผลตรงนี้นะครับ มันก็จะแสดงผลเป็น PDF อย่างเงี้ยมาใช่ไหมฮะแล้วเราก็กดบันทึกบันทึกนะครับบันทึกตรงนี้ คราวนี้ลองกดทดสอบดูตรงนี้ ปึ้งนะครับ เห็นไหมครับให้เราสังเกตนะเวลาเราเมาส์ไปวางเห็นไหมฮะมันจะมีลิงก์ไปได้นะครับเป็น PDF ก็จริงแต่ลิงก์ไปหาไฟล์ได้อย่างเช่นกดปึ๊กเห็นไหมฮะลิงก์มาที่หน้าไอ้ตัวนี้เลยนะครับเท่านี้ครับลองทำดูนะสงสัยข้อใดก็ทักถามมานะครับสวัสดีครับ